Giff News.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับผมการุณช้างประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ในรายการ Giff News ครับ
ค่ะ
คุณลัคนาครับช่วงนี้ผลไม้อะไรที่อยู่ในความปรารถนาของคุณมากที่สุด
อื
ถวิลหาอยู่ตลอดเวลา
ม ทุเรียน
จริงเหรอทำไมอ่ะพูดให้เข้าเรื่องหรือว่า
พูดเข้าเรื่องไม่ใช่คือมันอย่างนี้คุณดิฉันน่ะรู้เลย
<laughs> อืม
inner ของผู้หญิงโดยส่วนใหญ่นะ
อืม
ชอบทานทุเรียน
ทำไมอะฮะ
มันอร่อยไง
อืม
แต่ทานเสร็จรู้สึกผิดบาป
เพราะ
อ้วน
อ๋อมันยังไม่อ้วนตอนนั้นมั้ง
ไม่แต่มันแบบคือดิฉันในทุกปีเลยนะจะต้องแบบข่มใจอ่ะ
อืม อืม
บางทีมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจำกัด
ครับ
ว่าปีนี้จะทานแค่นี้
ครับ
แล้วปีนี้จะทานแค่นี้อย่างเงี้ย
วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมครับว่าทำอย่างไรนะครับในการที่จะรับประทานทุเรียนแล้วทำให้ไม่อ้วน
ค่ะ อืม จริงอ่ะ
จริง
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกเนี่ย
อยากบอกตอนนี้ที่
กินเปลือก
ไม่ใช่กินก้านต่างหาก
เออ
ยื่ยไม่ใช่ฮะจริงๆแล้วเขาบอกการรับประทานทุเรียนครับเพื่อไม่ให้อ้วนเนี่ยนะครับจริงๆทุเรียนเนี่ยถือเป็นยาระบายนะ
ค่ะ อืม หรออันนี้ไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่สตอ
จริงเหรอ
จริงสตอเป็นยาระบายแต่ว่าไม่เคยได้ยินว่าทุเรียนเป็นยาระบายเออ
อ่ะงั้นจะเล่าให้ฟังว่านอกจากเขาเป็นยาระบายเขาเป็นยาถ่ายพยาธิชั้นยอดนะ
จริงเหรอ
อังงง
เออไม่เคยรู้มาก่อนเลยรู้แต่ว่าอ้วนแล้วก็ร้อน
เวลากินเสร็จปั๊บร้อนจุงเบย
แปลว่าอะไรอ่ะ
ร้อนจังเลย
อ๋อ
เอ้าเล่าให้ฟังครับทุเรียนเนี่ยนะครับกินอย่างไรไม่ให้อ้วนครับเขาก็บอกงี้ครับบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยนะครับช่วยชำระล้างขยะในลำไส้เป็นยาถ่ายพยาธิชั้นยอดด้วย
ค่ะ อืม อืม
สงสัยเลยใช่ไหมครับว่าทำไมนะครับเพราะว่าจะกินยังไงไม่ให้อ้วนตำราไทยบอกว่ากินแล้วเป็นยาถ่ายพยาธิปฏิบัติไม่ยากครับทำง่ายๆดังต่อไปนี้
บอกมาเร็วๆสักทีสิเนี่ยลุ้นอยู่
ตื่นนอนกันกี่โมงครับ
10
ไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาต้องบอกว่าต้องให้ตื่นตอนเช้าๆยามรุ่งอรุณ
เอาเช้ากี่โมงต้องคุยกันก่อน
ตีห้า
อุ้ยตาย
ตื่นมากินทุเรียนอ้าวจริงเป็นยาถ่ายพยาธิ
ฉันตื่นมาก่อนพระบิณฑบาตอีกอะ
ตีสามเหรอ
ไม่ตี 5เนี่ยมันเช้าไป
เอาตื่นมาแล้วนอนต่อเหรอ
ไม่คือยังไงต้องตื่น
จะกระซิบคุยทำไมเนี่ย
ไม่ใช่แค่กำลังงงว่า
<laughs> อะไรอะ
จริงเหรอตื่นมาตี 5 แล้วกินทุเรียนใครเขาทำกันคุณ
จริง เขาบอกว่าตื่นมารุ่งอรุณครับประมาณตีห้านะ5 นาฬิกาตอนเช้าหลังจากนั้นล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อยเริ่มกินทุเรียนได้ทันที เอ้ากินพอประมาณสักครู่นะครับอาจจะทานไม่ต้องเยอะมากครึ่งลูก
ฮะ
ลูกย่อมย่อม
ลูกเท่านี้
ลูกเล็ก <laughs> เล็กๆลูกเล็กๆเขาบอกทานสักครึ่งลูกมันก็น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณสักภูครึ่งภูหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อู้อย่างนี้ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วแหละ
ทำไมฮะ
แกะอีกชั่วโมงนึงอ่ะกว่าจะได้กิน
ซื้อแบบที่แกะแล้วซื้อแบบที่แกะแล้วนะฮะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้
อ๋อเหรอ เออ ภูเล็กๆนะ
ภูเล็กๆภูเล็กๆ
ตีเอางี้นะตี 5 อาบน้ำไหมแปรงฟันก่อน
อาบน้ำแปรงฟัน
โอเคตี 5อาบน้ำแปรงฟันกินเลย
ใช่ครับต้องแปรงฟันก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวมันจะแยกไม่ออกว่าตกลงเป็นกลิ่นปากหรือกลิ่นทุเรียน
ครึ่งลูก
ตอนเช้า
โอเค ครึ่งลูกทานแล้วยังไงต่อ
หลังจากนั้นครับก็พอทานเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพอทานไปแล้วเนี่ยก็ลองดูนะว่าเรารูปร่างเรา
ค่ะ
ใหญ่หรือเล็ก
ค่ะ
นะฮะถ้าน้ำหนักเยอะก็ทานเยอะได้นะฮะ
อ้าว
ถ้าน้ำหนักน้อยก็ทานน้อยนิดนึงนะฮะ
อันนี้เป็นกรรมของคนผอม
ใช่นะฮะอย่าทานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่ากินเพื่ออิ่ม
อ๋อเหรอ
แต่เขาบอกให้กินเพื่อเป็นยา
ดูอย่างนี้ คุณผู้ชมดูอาจารย์การุณบอกว่าทานทุเรียนได้เป็นยาปาปาปาเป็นลูก
แต่ต้องตี 5นะ
ตื่นมาตีห้ากินหมดไปสองลูกไหวปะ
ภูเล็กๆนะภูเล็กๆภูเล็กๆนะภูเล็กๆน้อยๆนะฮะน้อยๆหลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าแล้วก็ให้ดื่มน้ำอุ่นตามเยอะๆ 2 วันติดต่อกันครับและงดอาหารนะครับในตอนเช้า
อ๋อน้อยๆนะ เออแล้วไงต่อ อื ม อ๋อคือตื่นมาทานทุเรียนเล็กๆภูหนึ่งสองภูแล้วก็กินน้ำอุ่นตามเยอะๆแล้วงดอาหารเช้า
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วไง
นะครับหลังจากนั้นครับความร้อนที่เป็นสารกำมะถันธรรมชาตินะครับแล้วก็กากใยจากภูทุเรียนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ออกฤทธิ์ชำระล้างขยะในลำไส้ได้อย่างเกลี้ยงเกลาครับพร้อมกับเป็นยาถ่ายพยาธิได้เป็นอย่างดีทีเดียว
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ครับนอกจากนั้นนะครับเขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่าอีกทั้งยังเป็นยาถ่ายในผู้ป่วยที่น้ำเหลืองเสียด้วยนะซึ่งมักจะเกิดจากเช่นเขาบอกบางคนแมลงกัดนะครับ
เออ อืม ค่ะ
ทุเรียนก็ให้ประโยชน์คณานับเลยเขาบอกว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยนะก็นำไปใช้กันแต่ทุเรียนที่ทานต้องเป็นทุเรียนเนื้อสีเหลืองเท่านั้น
อื ม เออ
นะฮะ
ค่ะ
รสหวานร้อนนะฮะทำรสของทุเรียนเนี่ยรสหวานเนี่ยทำให้เกิดความร้อนนะครับเช่นแก้โรคผิวหนังนะแล้วก็ฝีหนองนะครับแล้วก็เนื้อทุเรียนมีฤทธิ์นะฮะในการที่ขับพยาธิเปลือกนะฮะส่วนเปลือกกับหนาม
ค่ะ ค่ะ เออ
มีรสเฟื่อน
เอออย่าไปกิน
อย่าไปกินนะฮะแต่ถ้าสับแช่ใส่น้ำปูนใสเขาบอกใช้ชะล้างแผลได้
เออ เออดิฉันมีความรู้เรื่องใบทุเรียนนะคุณเขาบอกใบทุเรียนเนี่ยถ้าต้มน้ำอาบ
ยังไงฮะ
แก้ไข้ได้
ใบทุเรียน
เป็นตำราแพทย์ใช่
ตั้งแต่ซื้อทุเรียนมายังไม่เคยเห็นใบจริงๆเห็นแต่ก้านกับลูก
นั่นน่ะสิซื้อเป็นเนื้อตลอดอะ มาแต่นี่เป็นความรู้ว่าตำราแพทย์โบราณคุณเออเขาบอกว่าอย่างนี้นอกนั้นนะคะรากเนี่ยนะตัดเป็นข้อๆต้มให้เดือดดื่มบรรเทาอาการไข้ได้อีก
ครับ ดื่มอะไรดื่มข้อมัน
ดื่ม <chuckles> ดื่มน้ำสิต้มผสมน้ำอ่ะเออมันมีประโยชน์เยอะเหมือนกันนะทุเรียนเนาะเราไม่เคยทราบเรากินแต่เนื้อ
ครับ เขาบอกเป็นแพทย์แผนไทยอ่ะเป็นแพทย์ทางเลือกนะแพทย์ทางเลือก
เออ เออก็เป็นความรู้ประดับไว้เนาะ
ครับส่วนเขาบอกทิศที่ควรปลูกนะครับ
ค่ะ
เขาถือเป็นไม้มงคลนะ
อืม
ฮะไม้มงคลทิศที่ควรปลูกเขาบอกว่าทิศบุรพาปลูกไผ่กลุ่มและมะพร้าว
อืม
อาคเนย์ปลูกต้นยอสารพีทักษิณปลูกมะม่วง
อืม
กับมะพร้าวทิศหรดีปลูกชัยพฤกษ์นี่เหมือนอ่านตำราพรหมชาติไหม
เออ ฮะไม่ก็ให้ความรู้ไว้เออเราก็ไม่เคยทราบนะ
ฮะนะครับแล้วก็สะเดาขนุนพิกุลนะครับทิศประจิมปลูกต้นมะขามครับช่วยป้องกันนะฮะ
เออ ค่ะ
เขาบอกว่าเรื่องของสิ่งไม่ดีไม่ให้กล้ำกลายนะครับอีกืทั้งนะฮะชื่อก็เป็นมงคลด้วยเคล็ดก็จะทำให้มีแต่คนเกรงขามแล้วก็ยำเกรงครับเอาละครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆครับมาฝากกันเช่นเคยครับผมการุณชางประยูรครับ
อ ม ค่ะ เออ และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.